สวัสดีครับ วันนี้วันที่เจ็ดกันยา สองห้าหกสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ฝนตกครับ แค่ทำคลิปมาให้ดูแล้วว่าฝนตก เพราะไม่ได้กรีดยางมาสองสามคืนแล้ว ไม่ได้ตังค์ก็วันนี้แค่ทำคลิปมาให้ดูเฉยๆ ก็ไม่มีอะไร ฝนตก ฝนตกมา สองคืน สามคืนแล้ว ไม่ได้กรีดยางเลย อดเงินแล้ว ไม่รู้ จะใช้ที่ไหนแล้ว ฝนตก ก็ทำคลิปมาให้ดูเฉยๆ ไม่มีเรื่องยาง วันนี้เรื่องยางไม่มี ฝนตกอ่ะ ฝนตกจะทำไงได้ ก็ระยองนะ ระยอง ตอนนี้ฝนตกจังเลย ก็เอาแค่ทำคลิปมาให้ดูเฉยๆ ว่าตอนนี้ฝนตกจัง แล้วเมื่อไหร่จะได้เงินล่ะ สิบแปดนาฬิกาแล้ว ไม่รู้อ่ะ อีกกี่วันเนาะ กะไม่ถูกหรอกว่าอีกประมาณสักกี่วัน ถึงจะหาย วันนี้ก็ดูกันแค่เพลินๆ ทำคลิปมาเพื่อบอกสมาชิกว่า จะคอยว่าจะคอย ฝนตก ทำไม่ได้ กรีดไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ เนี่ยยังฉ่ำอยู่เลย ครับ ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปวันนี้ บอกกล่าวให้ฟังว่าฝนตกครับผม